ไม่เชื่อต้องลอง เพียงสวดคาถานี้ปลุกยันหรือเครื่องรางหนุมานหนึ่งหน จะทำให้ใจฮึกเหิมไม่กลัวใคร มีพละกำลังมหาศาล คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดว่องไว และเสริมอำนาจบารมีทำให้ผู้คนเกรงขาม สามารถใช้ได้กับหนุมานทุกสำนัก พร้อมวิธียกหูเหรียญและวิธีใช้ สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมมีคาถาดีๆมาฝากครับ เป็นคาถาสำหรับใช้ปลุกยันและเครื่องรางหนุมาน เพื่อให้บังเกิดฤทธานุภาพในด้านต่างๆเช่นทำให้ใจฮึกเหิมไม่กลัวใคร มีพละกำลังมหาศาล คงกระพันชาตรี หนังเหนียว แคล้วคลาดว่องไว เสริมอำนาจราชศักดิ์และเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นครับโดยคาถาที่ผมนำมาแบ่งปันให้ในวันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด4บทนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นคาถาบทยาว1บท และคาถาบทสั้น3บท ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถเลือกเอาบทใดบทหนึ่งเก็บเอาไว้ใช้ท่องปลุกภาวนาก็ได้นะครับ โดยแต่ละบทจะมีการท่องต่างกันเพียงเล็กน้อย แต่เรื่องพุทธคุณไม่ต่างกันมากนะครับและส่วนที่ว่าจะใช้ได้ขลังหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่ที่สมาธิจิตของตัวผู้สวดเองด้วยนะครับ ดังคำที่ว่าขลังอยู่ที่จิต ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจครับ บทที่1คาถาหนุมานแผงฤทธิ์ บทนี้เป็นบทยาวให้ว่าดังนี้ครับ โอม พระหนุมานผานลงกา โอมจุติโรทังสวาหะ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ หนุมานะ สังสตัง ยุวาภวา โอมคงตีเพชรคง คงทั่วสารพางกาย กะละมะทะ กิริมิถิ กุรุมุถุ เกเรเมเถ หนุหุนิ หินะหะ พระพุทธังจังเล็ก ตีเพชรคงจังเล็ก พระธัมมังจังเล็ก ตีเพชรคงจังเล็ก พระสังฆังจังเล็ก ตีเพชรคงจังเล็ก อุทธังอัต อะจังงัง อะภะวะเห นะละนุรุ นะอาวิ ยะตะมะอะ หนุมานะ นะสังสตัง สวาหะ สวาหะ เตหิ อิทธิฤทธิ์ บทที่2คาถาหนุมานแผงฤทธิ์บทนี้เป็นบทสั้นนะครับให้ว่าดังนี้ ยะตะมะอะหนุมานะนะสังสตังสวาหะสวาหะเอหิอิทธิฤทธิ์ บทที่3คาถาหนุมานคุฝุ่นบทนี้เป็นบทสั้นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลพระคาถาให้ว่าดังนี้ครับ โอมผงเผาเท่าทุรีคงกระพันชาตีสวาหะหนุมานะคุครีตีมะคุครีตีอุคุครีตีอะ บทที่4คาถาหัวใจหนุมานบทนี้ให้ว่าสั้นๆเพียง4คำ3หนนะครับบทพระคาถาให้ว่าดังนี้ครับ หนุมานะ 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 คาถาทั้ง4บทนี้ใครจะนำไปใช้ให้เขียนใส่สมุดและวางใส่พานพร้อมด้วยธูป5คู่เทียน5คู่ดอกดาวเรือง1พวงหรือดอกไม้1กำเงินบูชาครู12 บาททำในวันอังคารหรือวันพฤหัสบดีอธิษฐานบอกพระพุทธรูปที่บูชาและครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาลูกขออนุญาตท่องจำและนำพระคาถานี้ไปใช้ขอให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์จากนั้นก็จุดธูป9ดอกเทียน2เล่มอันนี้ไม่เกี่ยวกับของในพานนะครับท่องนะโม3จบอาราธนาศีลห้าเพราะศีลห้านี้สำคัญมากนะครับแล้วยกพานครูที่ใส่สมุดและธูปเทียนดอกไม้เงิน12 บาทขึ้นอธิษฐานบอกข้าพเจ้านายหรือนางขอบอกกล่าวพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ตลอดจนครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาแต่ก่อนเก่าปัจจุบันลูกจะขอศึกษาท่องจำและใช้พระคาถาบทนี้พอให้ท่องได้ง่ายจำได้แม่นใช้ได้ขลังดังครูบาอาจารย์ท่านมาช่วยเสกเป่า ขอครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาจงลงมาช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ จากนั้นก็สามารถท่องจำให้ขึ้นใจและนำพระคาถาไปใช้ได้ตลอดเวลาตามความเหมาะสมและความต้องการของตัวเราเองได้เลยนะครับส่วนเงินบูชาครู12 บาทให้เก็บเอาไว้ไปซื้อของใส่บาตรทำบุญและธูป5คู่เทียน5คู่ก็เก็บเอาไว้จุดไหว้พระตามปกติส่วนดอกไม้เมื่อแห้งแล้วให้เก็บทิ้งก่อนเก็บทิ้งให้พิจารณาก่อนว่า ดอกไม้นี้ตอนเราถวายพระยกครูเรียนคาถามันก็สวยดี แต่มาวันนี้มันแห้งเหี่ยว มันคือสัจธรรมของโลก จึงอย่าประมาทในการเกิดแก่เจ็บตาย ของดีอยู่กับคนดี ให้เน้นสร้างความดีให้มากครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้ หากผมพูดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังท่านไหนชื่นชอบ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ